วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาโดยมีนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานางสาวสมจิตสุกมลวัฒนาอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านายชูวิทย์พันธุเนนผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่พร้อมข้าราชการและประชาชนจังหวัดสงขลาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานหาดใหญ่เพื่อไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีณที่นั้นนายสนั่นที่เมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเสร็จแล้วเข้าห้องโถงมัสยิดกลางพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฮับกีกาดามุงผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและนายสมานก็พิทักษ์แปลความหมายเป็นภาษาไทยจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากนั้นกราบบังคมทูลเบิกผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลและกราบบังคมทูลเบิกคณะกรรมการตัดสินและผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่ที่ระลึกเสร็จแล้วจุฬาราชมนตรีขอดูอาขอพรจากพระเจ้าถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์จากนั้นทรงมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิดกับผู้นำศาสนาอิสลาม